วันนี้เรามาอยู่กันที่บางใหญ่นะฮะ พามากินจิ้มจุ่มถาดยักษ์ๆนะฮะ บรรยากาศคือชิลๆอยู่ริมน้ำแบบนี้เลยทุกคน ระหว่างรออาหารก็นั่งให้อาหารปลาเพลินๆนะเธอนะ
ใช่เด็กๆคือ happy มากเห็นตรงนู้นนะเขามีสไลเดอร์ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาปลาปลา
ใช่ จะมีพวกสวนเด็กเล่นอะไรแบบนี้เนาะแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ เซตหนึ่งจะมีผักมาให้ด้วย นี่ ผักมาแบบนี้เลย
มีผักมาให้หนึ่งจานแบบนี้
โคตรใจ คุ้มนะพี่ว่า
เธอเราจะกินยังไงให้หมดก่อน
ไม่ได้ไม่กินไม่มาเจอปลาด้วย
แล้ว อ๋อ เจอปลาด้วยปลาอะไรคะลูก
ปลาสีส้ม
ปลาสีส้ม ปลาอะไรไม่รู้
นี่นี่ขอลองอันนี้ก่อนเลยเป็นยำแซลมอนโคตรไข่นะ คือเขาจะใส่มาสามไข่เลยทั้งไข่แมงดาไข่ปลาริวกิว แล้วก็ไข่ปูเนาะเธอเนาะแล้วดูแซลมอน
เออ หืม ดูน้ำยำดิ
อือหือ
น้ำยำคือจี๊ดจ๊าดนะเนาะ
ใช่คือมาทั้งพริกสดพริกแห้งเลยเธอดู
เออ กับไข่ปลาริวกิว กับไข่แมงดาแบบนี้เนาะ
เนี่ยเนี่ย
ลองกินดู อ่า ตอนแรกว่าจะสั่งแบบขำๆ มันไม่ขำแล้วเนี่ย
นี่ดู
ตัวเท่ามืออ่ะ ตัวโคตรใหญ่
ตัวเท่ามือจริงๆ แล้วหัวคือมันเยอะมาก
เออ ใช่ นี่นั่งกินริมน้ำแบบนี้นะนี่กินหัวกันเล่ย
ใช
โซดเข้าไปเลย โอ้ยมาเป็นปั้นนักกล้ามเลยเธอ นี่ ราดเนื้อไปแบบนี้เนาะ
นี่ ราดมันลงไป
อือหือ
อืมเธอ
อืม เสียงแบบนี้แหละ เสียงสวรรค์ อือหือ สันคอชิ้นหนึ่งก็คือเบลเลอร์เลยนะ เอาไหมป้าสั่งน้ำอะไรมากินลูก น้ำบลูเบอร์รี่เหรอ เอ้าหกหมดแล้ว ร้อนๆนะ กับน้ำจิ้มแจ่วเนาะเธอเนาะอืม
ใช
ไป่ฮะ จวด อือหือ เป็นไง
อืม
น้ำจิ้มดีไหม
น้ำจิ้มแจ่วดีมากเธอคือแบบเปรี้ยวๆหวาน
เออ โอ้ยร้อนร้อน <laughs> ปากห่อเลย <laughs> นี่ฮะย่างร้อนๆ ยุบยิบยุบยิบแบบนี้เนาะ อื้อหือ ปลาหมึกยัดไส้ อืม เป็นยัดไส้หมูมันแน่นๆเลยเธอค่ะ ดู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  นี่ โอ้โห เนื้อกุ้งแน่นๆเลย ลุยร้อนร้อนลูก
ๆร้อนลูกเดี๋ยว
ร้อนร้อน
เขากัดหน่อยมัน
แม่บอก
<laughs> อ๋อ
ก็
อ่าขอกัดหน่อยร้อน
ขอกัดหน่อยขอกัดหน่อย
ไม่หนูขโมยอยู่
อ๋ออ๋อกัดข้างบนอ่ะ
เอากัดข้างบนกัดข้างบนนะลูกเสียงก็ว่า
อ่ะ
อร่อย
อร่อย เออ โอเค ผ่านแล้วผ่านแล้ว อันนี้ของเธอจะเป็นยำกุ้งสดเนาะ ตำกุ้งสดเนาะ
ใช่ตำปลาร้ากุ้งสดเธอแล้วให้กุ้งสดมาเยอะมากดูดิโอ้โหที่ซ่อนอยู่ข้างหลังนี่อีก
อ่า ตัวโคตรใหญ่นี่ต้องใช้มือแล้วล่ะ
ใช
จว่ดๆนะ อื้อหือ
อือหือเธอกุ้งคือเนื้อเด้งมาก
แม่จ๋า เออจวดๆแบบนี้ฮะ
เนี่ย
ไปฮะ อือหือ จาน
สีพริกโอ้โหแม่
เป็นพริกแห้งด้วยแบบเนี้ย
อ่า
แซ่บ อืม อ่า ตัวมาใหญ่ๆแบบนี้ สามร้อยสี่สิบ เธอฟังราคาไม่ผิดจ้ะ อือหือ กุ้งทอดราดซอสมะขามนะ มาห้าตัวแบบนี้ สามร้อยสิบเก้าบาท มีหอมจงหอมเจียวนะ อื้อหือ ให้ดูใกล้ๆฮะ ฉ่ำๆเต่งๆแบบนี้นะ อื้อหือ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินต่อกันนะ ถ้าใครอยากตามมาที่นี่เขาชื่อจุ่มยักษ์บางใหญ่นะทุกคนเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มเลยนะ last order สี่ทุ่มใครมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์ดีกว่าเนาะตอนนี้น้องเปป้าบ๊ายบายพี่กันค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่ใช่อะไร
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อยากไปเล่นสไลเดอร์
<laughs>